ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละจากมากไปน้อยนะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง โอ้โห เยอะแยะมากนะ มีตัวส่วนเป็นห้า เป็นหก เป็นสี่ เป็นสาม เป็นสิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะทดตรงนี้เลยนะ ให้นักเรียนจดนะคะ จดลงสมุดด้วยนะคะ มีห้า หก สี่ สาม แล้วก็สิบเราอยากรู้ว่าเราจะทำตัวส่วนเป็นเท่าไหร่นะ อะไรที่หารลงตัว สองตัวขึ้นไปนะคะ ให้นำมาใช้ได้ อะไรดีเอ่ย อ่ะ สองก่อนแล้วกันเนาะ สองคูณอะไรได้ห้า ไม่มีให้ใส่ห้านะคะ สอง สามเป็นหก สอง สองเป็นสี่ สองอะไรได้สาม ไม่มีนะคะ ใส่สาม สองคูณอะไรได้สิบ ก็คือสอง ห้านะคะ อ่ะ หารต่อ หารต่อ อะไรดีเอ่ย ห้าแล้วกันเนาะ อ่ะ ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าอะไรได้สามไม่มีนะคะ ห้าอะไรได้สองก็ไม่มี ห้าคูณได้สามก็ไม่มี ห้าหนึ่งเป็นห้า หารต่อได้อีกไหมคะ อย่างน้อยสองตัวนะคะ คืออะไรเอ่ย อ่า สามเนาะ หนึ่ง อ่ะ สามหนึ่งเป็นสาม สามอะไรได้สองไม่มีนะคะ สามหนึ่งเป็นสาม นี่ก็หนึ่งอยู่แล้วนะคะ อ่ะ หมดแล้ว ทีนี้เราจะจับ ตัวหารกับ ผลหารมาคูณกันนะคะ เราจะได้ตัวส่วนที่เราต้องการ มีสองคูณห้าคูณสามคูณสองครูไม่เขียนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอ่อ มันเป็นไงล่ะ คูณไปมันก็ได้เหมือนเดิมเนาะ เราพูดบ่อยแล้ว อ่ะ จับคู่คูณให้มันง่ายๆนะ สอง ห้าเป็นสิบ สาม สองเป็นหก ฉะนั้นตัวส่วนของเรานะคะ จะเป็นหกสิบนั่นเอง อันนี้ให้นักเรียนทดลงไปนะคะ ใครกดสคริปต์นี่ไม่ได้เลยนะนี่ จะไม่เจอตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นครูจะลบออก โอเค ตัวส่วนของเราจะเป็นหกสิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทดไว้สักนิดหนึ่ง โอเค เริ่มกันเลย เศษสิบเอ็ดส่วนห้า ห้า ทำอย่างไรจะเป็นหกสิบคะ ก็ถ้าคิดไม่ออก เออ ห้าคูณอะไร มันมีสูตรคูณอยู่นะ ห้าคูณสิบสอง ใช่ ครูพลาดไปได้ยังไง <laughs> อ่ะ สิบสองล่างก็ต้องคูณสิบสองข้างบนนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อย สามสิบสอง นะคะ อ่ะ ต่อไปได้แล้วตัวนี้ สามเศษหนึ่งส่วนหก ใครจะใช้วิธีเปรียบเทียบแบบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้นะ ตามสบายนะคะสาม หกสิบแปดทำให้เป็นเศษเกินนะคะสาม หกสิบแปด นี่นะบวกเศษหนึ่งเป็นสิบเก้านะได้เศษสิบเก้าตัวส่วนเป็นสิบหกเหมือนเดิมนะคะ อ่าหกอยากให้เป็นหกสิบโอ้ง่ายง่ายนะหกคูณสิบเป็นสิบเนาะฉะนั้นสิบเก้าก็ต้องคูณสิบด้วยนะคะ เท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวที่สองผ่านไป เศษสิบสี่ส่วนสี่ อ่า สี่คูณอะไรถึงจะเป็นหกสิบนะ สี่คูณอะไรเอ่ย คูณ สิบห้านะสิบห้า สิบห้าล่างสิบห้าบนนะคะ สิบสี่คูณสิบห้า ก็ตั้งคูณค่ะตั้งคูณ ห้าสี่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง ห้าหนึ่งเป็น ห้า บวกทดสองเป็นเจ็ดนะเติมศูนย์ หนึ่งสี่เป็นสี่ หนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งนะเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ สองร้อยสิบนะคะ โอเค ต่อไป อ่ะตัวนี้ได้แล้ว เศษสิบเก้าส่วนสาม อยากให้สามเป็นหกสิบนะคะ คูณอะไรเอ่ย คูณยี่สิบอ่ะยี่สิบล่างยี่สิบบน สิบเก้าคูณยี่สิบนะคะสิบเก้าคูณสองเท่าไหร่ เป็น สามสิบแปดเนาะเติมศูนย์หนึ่งตัวนะคะ ได้แล้วตัวสุดท้ายสามเศษแปดส่วนสิบ ก็ทำให้เป็นเศษเกินนะสามแปดเอ่อสามสิบเป็นสามสิบขอโทษสามสิบเป็นสามสิบบวกแปดเป็นสามสิบแปดโอเค เศษสามสิบแปดส่วนสิบ ทำอย่างไรตัวส่วนจะเป็นหกสิบนะคะเอาสิบคูณกับหกนั่นเอง อ้าวสามสิบแปดคูณหก หกแปดสี่สิบแปดใส่แปดทดสี่สามหกสิบแปดบวกตัวทดสี่เป็นยี่สิบสองนะคะ โอเคได้แล้ว ครบหรือยังห้าตัวนะคะ อ่าอาจจะดูสับสนนิดนึงเนาะ เดี๋ยวทำไฮไลท์เป็นสีสีดีกว่า นี่มันช่วยไหมนี่ อ่าตัวนี้นะ อันนี้เป็นของตัวนี้ โอเค ประมาณนี้ จะได้ไม่งงนะคะ หรือว่าจะงงหนักกว่าเดิม <laughs> อ่ะ จะได้ มากไปน้อย อันไหนมากสุดเอ่ย มากสุดคือ สามร้อยแปดสิบ นะคะ เศษ สามร้อยแปดสิบ ส่วน หกสิบ รองลงมาคืออะไรเอ่ย อะไรคะ สองร้อยยี่สิบแปด นะคะ ส่วน หกสิบ รองลงมาอีกคือ สองร้อยสิบ นะคะ เศษ สองร้อยสิบ ส่วน หกสิบ มาอีกก็คืออะไรเอ่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วน หกสิบ แล้วก็สุดท้ายน้อยที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่า ดังนั้น ดังนั้นก็แปลงร่างมันกลับไปเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ อะไรนี่ สามร้อยแปดสิบ มาจากไหน เศษ สิบเก้า ส่วน สาม นะคะ สองร้อยยี่สิบแปด ส่วน หกสิบ นั่นอะไรเอ่ย สาม เศษ แปด ส่วน สิบ นะคะ ต่อไป สองร้อยสิบ ส่วน หกสิบ เศษ สิบสี่ ส่วน สี่ นั่นเอง ต่อไปอะไรเอ่ย ร้อยเก้า เศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วน หกสิบ มาจาก สาม เศษ หนึ่ง ส่วน หก ต่อไป เศษ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ส่วน หกสิบ อันนี้นะ อันแรกก็คือเศษ สิบเอ็ด ส่วน ห้า นะคะ อ่า ตอบ ตอบค่ะ ตอบ ตอบอะไรเอ่ย อ่ะ เศษ สิบเก้า ส่วน สาม สาม เศษ แปด ส่วน สิบ เศษ สิบสี่ ส่วน สี่ สาม เศษ หนึ่ง ส่วน หก แล้วก็เศษ สิบเอ็ด ส่วน ห้า นะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ